Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna
วันที่ 20 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมของโรงเรียนเจซีบ้านอินทร์แปลง ดร.พิจิตร พรหมจารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ได้เดินทางมาตรวจราชการที่โรงเรียนเจซีบ้านอินทร์แปลง เพื่อรับทราบข้อมูลการดำเนินงานของโรงเรียนก่อนเปิดเรียนแบบออนไซต์ โดยมีนายสันติรักษ์ ลุสีดาผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรและนักเรียนให้การต้อนรับ นายสันติรักษ์ ลุสีดาได้กล่าวรายงานถึงแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์ของจังหวัดในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการมาแล้ว เช่น การให้ครูบุคลากรนักเรียนและผู้ปกครองปฏิบัติตน ตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม โรงเรียนผ่านการประเมิน TSC Plus จากคณะอนุกรรมการระดับท้องที่แล้ว ครูบุคลากรได้รับการฉีดวัคซีนและตรวจ ATK แล้ว 100% นักเรียนมากกว่า30%ได้รับการตรวจ ATK มีผลเป็นลบ นักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีน และได้รับการตรวจ ATK แล้วทุกคน ผู้ปกครองและบุคคลในครอบครัวของนักเรียนได้รับวัคซีนแล้ว96%นั่นแสดงให้เห็นว่าทางโรงเรียนได้เอาใจใส่ต่อมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างจริงจัง และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีกำหนดไว้ทุกข้อ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้นั่นเอง ดร.พิจิตร พรหมจารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1ได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวแล้ว และได้ให้กำลังใจคณะครูบุคลากรในการดูแลนักเรียน และให้เข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป การรับการตรวจราชการครั้งนี้จึงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ จึงขอขอบคุณทุกฝ่ายทุกท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง
เจซีอินแปลงแหล่งความรู้อยู่อย่างพอเพียง เจซีอินแปลงมารยาทดีเรามีวินัยใส่ใจการออมเรื่อยไปกลมเกลียวสายใยหัวใจ